ทเอี่ยสวยแล้วครับเอาไปทำอย่างนี้ทายอย่างนี้แม,นนแม่นะี่นีมดูอย่าผูอีอกนรองนั่นนะต้องรอแม่นะคนนะไม่ใส่รองเาลูก้ม่ใส่รองเาค่ะมนแ้ววอวนเดยนนอะ เดี๋ยวนี้กำลังจะลงไปแล้วแล้วเราจะไปเล่นน้ำแล้ว ดักแดนกัดไมอะไม่กัดเลยท้าไมเห็นถ้าไมเห็นดักแดนเดินเดินะแต่ยุงนุ่นกัดได้นะยุงอะตัวเล็กๆอะตัดแล้งตเลียนเออว้าววาัวเป็นากินบ้างไข้าไม่โล่นละ แลวก็่ด uh, so nice. ้วยถือขอาด้ยแช่กันเลยไหมว้าวว้าวดับตกใสมากเลยใสมากเลยใสมากเด้วยใสด้วยสวยด้วยถึงแล้วถึงแล้ว

วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวที่น้ำแดงที่ริมน้ำแล้วก็ขึ้นไปดูบรรยากาศบนเขื่อนนะครับที่นู่นครับเด็กๆเ,เราตามกันมาเลยโอเคให้มึงไปกันดูกันให้มึงไปกันเห็นแล้วว่เาๆๆกเาๆๆกลียดรถมีด